ผมขอถามคุณหน่อย ถ้าคุณแอบรักภรรยา ของผู้บังคับบัญชาคุณ คุณจะกล้าพูดความลับในที่แจ้งไหม แล้วคุณจะกล้าทำอะไรประเจิดประเจ้อ ให้คนอื่นเห็นไหม
คุณหญิงพอจะทราบไหมว่าท่านกฤษณะ มีปัญหาใครบ้างที่รุนแรงจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ครับ
อย่างที่ทราบกันอย่างดีนะคะ ว่าท่านเป็นคนใจดี ถึงท่านจะทำงานด้านการเมือง แต่ท่านก็ไม่เคยขัดแย้งกับใคร
แสดงว่าคุณหญิงคิดว่าเป็นเรื่องชู้สาว คุณหญิงสงสัยว่าใครครับ
ชลาธรค่ะ เป็นชลาธรแน่นอน ฉันมั่นใจ
แล้วคุณคิดว่าคุณชลาธร มีเหตุจูงใจอะไรที่จะทำร้ายท่านครับ
เพราะท่านจับได้ว่าชลาธรมีชู้ ชลาธรกับคุณตุลา ทนายความของท่านแอบเป็นชู้กันค่ะ
คุณดุจดาวรู้ได้ยังไงครับ
เพราะฉันเห็นเขาสองคน ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน2 ต่อ 2
ถ้าผมหายไปต่างจังหวัดกับคุณชลาธรสองคนจริง จะมีบุคคลที่สามรู้เรื่องนี้ได้ไงครับ
ก็อาจมีคนแอบเห็นหรือแอบได้ยินคุณกับคุณชลาธร แอบคบกันนะครับ
ถ้างั้นผมขอถามคุณหน่อย ถ้าคุณแอบรักภรรยา ของผู้บังคับบัญชาคุณ คุณจะกล้าพูดความลับในที่แจ้งไหม แล้วคุณจะกล้าทำอะไรประเจิดประเจ้อ ให้คนอื่นเห็นไหม แล้วยิ่งเรื่องที่คุณแอบไปต่างจังหวัด กับภรรยาของท่าน อย่าว่าแต่เรื่องในที่แจ้งเลย แม้แต่กับพ่อแม่คุณ คุณจะกล้าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไหม ดังนั้น ถ้ามีคนรู้ว่าผมไปต่างจังหวัดกับคุณชลาธร ก็แปลว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความลับ ที่ผมไป เพราะท่านกฤษณะสั่งให้ผมไป ดังนั้น คำกล่าวหานี้ ไม่เป็นความจริงครับ
แล้วจริงหรือเปล่าครับ ที่มีคนกล่าวหาว่าคุณมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคุณชลาธร
สำหรับผม ท่านไม่ใช่แค่ผู้บังคับบัญชาผม แต่ท่านเป็นผู้มีพระคุณ ท่านให้ทุนการศึกษาผม ท่านไว้ใจ และให้โอกาสทนายเล็กๆอย่างผม มาเป็นทนายส่วนตัวของท่าน เราให้เศษอาหารหมา หมามันยังซื่อสัตย์กับเรา ท่านเป็นเหมือนพ่อของผม ผมถามคุณหน่อย ถ้าเป็นคุณ ระหว่างพ่อกับผู้หญิง คุณจะเลือกซื่อสัตย์กับใคร
คุณตุลารู้จักกับคุณชลาธรนานหรือยังครับ
8 ปีครับ
งั้นก็แปลว่า คุณรู้จักกับคุณชลาธร ก่อนที่จะมาทำงานกับท่านกฤษณะใช่ไหมครับ
ขอโทษนะคะ พี่เป็นทนายหรือเปล่าคะ หนูขอปรึกษาหน่อยได้ไหมคะ
สำนักงานปิดแล้วนะครับแล้วพี่ก็เป็นแค่ทนายฝึกหัด ส่วนพี่อากรเจ้าของสำนักงานก็กลับบ้านไปแล้วครับ
พี่ช่วยดูเอกสารนี้หน่อยได้ไหมคะ พี่ว่างไหมคะ ถ้าหนูไม่ได้คุยกับทนายวันนี้ พ่อหนูต้องแย่แน่เลยค่ะ นะคะพี่พอจะว่างไหมคะ ช่วยหน่อยนะคะ นะ พ่อของหนูเป็นเสมียนค่ะ ถูกหลอกให้เซ็นใบรับเงินตั้ง5 ล้านบาทเข้าบัญชีโรงงานของเสี่ยชูชัย แต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีเงินเข้าเลยสักบาทค่ะ
แปลว่าเสียเจ้าของโรงงานโกงโรงงานตัวเองเหรอ แล้วน้องพอรู้ไหม ว่าทำไมเสียเจ้าของโรงงานต้องใส่ร้ายพ่อของน้อง
สักวันน้ำตาจะหมดไป จะประคองหัวใจที่ร้าวรานสักวันที่คงไม่นานจะแกร่งกว่านี้ สักวันน้ำตาจะหมดไป จะรักษาหัวใจให้หายดีเพียงแต่วันนี้จะผ่านจะทนให้พ้นยังไง